สวัสดีค่ะ แร้งพือทั้งหลาย ก่อนอื่นคงต้องบอกกันว่า ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งที่เราจะได้ยินกันแค่เสียงนะคะ เพราะว่าพือหมดทุกตัว ร่วงหมดทุกตัว สร้างใหม่ก็ร่วง ยังไงก็ร่วง ร่วงเหมือนมอยสมพรไม่มีผิด <laughs> ก็คือตอนนี้เรามีกลุ่มเราถูกรายงานเป็นมัสซีฟน่าจะเป็น เอ ไอ ที่มีการรายงานนะนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่มีไม่มีการแจ้งเตือนว่ามีโพสต์ผิดหรืออะไรยังไง อยู่ไม่อยู่แอดมินทุกคนก็ถูกรายงานหมด แล้วก็เฟซของแอดมินทุกคนร่วงหมด พอร่วงหมดปุ๊บเนี่ยกลุ่มมันก็ร่วงไปโดยปริยาย น่าจะเป็นการรายงานสแปมนะคะ แต่ยังไงก็มีกลุ่มสำรองอยู่ซึ่งปรับเปลี่ยนไปจากกลุ่มอื่น ก็ให้มารวมกันตรงนี้แล้วรอก่อน แอดมินบางท่านสร้าง Facebook ได้แล้ว แต่ว่าของของอียานี่ยังสร้างยากหน่อย เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้มีโทรศัพท์ ไม่มีไม่ได้มีหลายซิมเหมือนไอ้พวย ก็เลยสร้างยากสร้างแล้วก็สร้างได้แป๊บเดียวแค่มาเปลี่ยนปกกลุ่มเปลี่ยนรูปภาพก็กลายเป็น <coughs> ก็โดนรายงานอีก ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าชื่อที่ใช้เฟซหลักเนี่ยเป็นเฟซที่ใช้กับนามปากกา แล้วก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเพราะตอนนั้นเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บังคับให้ต้องใช้ชื่อจริง แล้วเราใช้ Facebook เพื่อโปรโมทงานเขียนก็เลยใช้งานปากกาไป ทีนี้พอส่งหลักฐานยืนยันมันก็ไม่ตรงกัน เพราะว่าชื่อจริงนามสกุลจริงมันก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งก็กำลังพยายามอยู่ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ถือว่าเออมีเกิดก็ต้องมีตาย มีสร้างได้มันก็ต้องมีหายไปโดนยิงร่วงมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะเอ่อก็เอาเป็นว่าตอนนี้เรามารอกันอยู่ที่กลุ่มใหม่ แล้วก็ขอให้สมาชิกเนี่ยช่วยๆกัน คือช่วยกันโพสต์ช่วยกันอะไร แต่การโพสต์ขอให้ระมัดระวังอย่าให้กลุ่มใหม่โดนอีกนะคะ อย่าใช้คำหยาบคาย แล้วก็ระวังเรื่องรูปหรือเรื่องละเมิดของคนอื่น โดยเฉพาะเอ่อเรื่องเด็กเรื่องอะไรอย่างนี้ แล้วก็ระวังกันหน่อยก็แล้วกัน <coughs> จุดมุ่งหมายของเราก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือติดตามผลงานของทนายตั้มแล้วก็คืนความยุติธรรมให้ทุกภาคส่วน ถ้าเราสามารถช่วยอะไรใครได้เราก็ทำตามที่เราทำได้นะคะ เท่าที่ทำได้ ต้องบอกว่าทำเต็มที่เท่าที่ทำได้ เหมือนอย่างกรณีคดีน้องชมพู่เนี่ย เราไม่ได้ตามหาคนร้าย เราไม่ได้ตามหาใคร เราเพียงตามหาความยุติธรรมให้กับทุกคน เราเพียงตามหาความจริงให้มันปรากฏอย่างถูกต้องตามหลักฐานที่ทุกภาคส่วนมี เราไม่ได้มุ่งหวังว่าจำเลยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ หรือเราไม่ได้มุ่งหวังว่าผู้สูญเสียจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่เรามุ่งหวังว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ใครทำอะไรหรือไม่อย่างไร เราต้องการความจริงตรงนี้ให้ปรากฏขึ้นมา ในส่วนที่เราติดตามชีวิตของจำเลยสองผัวเมีย นั่นเป็นการติดตามในแง่มุมที่ว่าเราเริ่มมองว่ามันมีการหลอกลวงฉ้อฉล มันมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากล เขาจะทำหรือไม่เรายังพิสูจน์ไม่ได้แต่สิ่งที่พิสูจน์ได้คือสองคนผัวเมียนั้นใช้ประโยชน์จนเกินงามกับความตายของเด็กคนหนึ่ง ใช้ประโยชน์จากความสงสาร ใช้ประโยชน์จากคนรอบกายและคนรอบข้างที่เข้ามาร่วมกันนั้น ต่างคนก็ต่างหาผลประโยชน์โดยไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้อง โดยไม่ได้คำนึงถึงจิตใจของคนหลายคนโดยเฉพาะผู้สูญเสีย ครอบครัวของผู้สูญเสียและอีกหลายๆคนที่ถูกทำร้ายถูกทำลายเข้ามาในวังวนของเรื่องนี้ ดังนั้นเราจึงติดตามเพื่อที่ส่วนหนึ่งมันมีผลทางคดี เพราะว่าในวิชาอาชญาวิทยาเนี้ย การสิ่งที่กระทำในอดีตเป็นนิสัยในอดีตของผู้ก่อเหตุ เป็นเรื่องสำคัญที่จะบ่งบอกว่าเขามีโอกาสแค่ไหน ที่จะทำสิ่งนี้ ดังนั้นการเฝ้ามองความประพฤติของสองคนผัวเมียนั้นเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราเอามาชั่งใจว่าเฮ้ยอย่างนี้ทำอย่างนี้โกหกบ่อยๆอย่างนี้พูดแต่ละครั้งไม่ตรงกันอย่างนี้มันเป็นไปได้ไหมมีโอกาสได้ไหมที่เขาจะทำดังนั้นเราจึงนำเสนอแต่ละจุดและพยายามที่จะตีแผ่และแยกแยะโดยเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองแต่เขาเป็นผู้แสดงตัว เขาขายชีวิตตัวเองให้กับโลกโซเชียลโลกเสมือน ดังนั้นเขาจะต้องยอมรับผลว่าจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะในแง่ใดหรือแง่หนึ่ง เขาจะต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ ถ้ายอมรับไม่ได้แล้วเที่ยวรายงานยิงตะพึดตะพืออย่างนี้ เราก็พือปีกไปให้ขนมันร่วง เหมือนมอยของสมพรที่ร่วงบนขุนเขาภูเหล็กไฟในคืนนั้น สวัสดีค่ะ